ธรรมะแท้อยู่ใกล้กว่าที่คิด โดยหลวงปู่แหวน สุจิณโณ ธรรมทั้งหลายไม่ได้อยู่ที่การพูดมาก หรือจำเก่ง แต่ขึ้นอยู่กับใจที่รู้จักการพิจารณา รู้กายรู้ใจของตนให้แจ่มแจ้ง หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ท่านสอนเน้นหนักว่า ทุกสิ่งเริ่มต้นที่กายนี้ใจนี้ ถ้ารู้จักสำรวมอินทรีย์ ใช้สติคุมใจไว้ให้มั่น ธรรมะก็จะค่อยๆแจ่มขึ้นเอง พระธรรมเทศนาในคลิปนี้ เป็นแนวทางแห่งปฏิโมกขสังวรที่หลวงปู่ฝากไว้ คำว่าปฏิโมกขสังวรนั้น หมายถึงการสำรวมระวัง ไม่ให้กายวาจาใจไปในทางที่ผิด โดยเฉพาะการควบคุมอินทรีย์ทั้งห้า คือตาหูจมูก ลิ้นกาย ไม่ให้กิเลสเข้ามาทางช่องทางเหล่านี้นะครับ หลวงปู่แหวนท่านสอนให้เราหันกลับมาดูที่ตนเอง ไม่ไปเพลินกับสิ่งภายนอก ให้ลงมือปฏิบัติจริงกับกาย วาจา และใจของเรา เรามาฟังเสียงอ่านพระธรรมเทศนา จากหนังสือหลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ โครงการหนังสือบูรพาจารย์เล่มสาม เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย เอากายเป็นมรรค เอากายเป็นผล ผู้ให้ทาน เอาทานเป็นมรรค เอาทานเป็นผล พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ท่านก็บัญญัติชี้ลงสู่กาย สู่ใจ เอาอย่างอื่นก็เป็นธรรมเมาไป อุปัชฌาย์อาจารย์ท่านสอน เกสาโลมา นาขาทันตาตะโจ ท่านก็สอนให้ชี้ใส่กาย ใส่ใจนี่แหละ น้อมมาปฏิบัติกายวาจาใจนี้ให้บริสุทธิ์ ฟังแต่น้อย ต้องอาศัยความหมั่นความเพียรทำให้มาก เจริญให้มาก ถ้าฟังมาก ฟังเอาแต่คำพูด เลยกลายเป็นสัญญาไป เอาพุทโธเป็นอารมณ์ของใจ พุทโธเป็นมรรคของใจ อุปัชฌาย์อาจารย์ให้อุปสมบท สอนกรรมฐานแก่พวกเรา ท่านก็สอนชี้ใส่กายเหล่านี้แหละเป็นหลัก มัวไปเล่นแต่แผนที่ใช้ไม่ได้ แผนที่ปริยัติธรรม ไม่เข้าหากาย ไม่เข้าหาใจ กลายเป็นธรรมเมาไปเสีย ตั้งอยู่ในศีล ชี้ใส่กายเรานี้ ชี้ใส่ใจเรานี้ อันนี้แหละคือศีลแท้ กายใจนี้แหละเป็นบ่อกเกิดของกุศลและอกุศล เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านสอนธรรม ท่านจึงชี้ลงสู่เหตุ กายของเราเป็นเหตุอันสำคัญ ท่านจึงสอนย้ำให้พุทธบริษัท พิจารณากายคตาสติกรรมฐาน กายเป็นที่ตั้งของธรรมทั้งปวง ถ้าเบื่อหน่ายในกายนี้แล้ว อุปทานทั้งห้า อนิจจังทั้งห้า ทุกขังทั้งห้า อนัตตาทั้งห้า วางขันธ์ห้าธาตุสี่ได้แล้ว ก็อยู่ใครอยู่มัน รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจัง ทุกขังทั้งห้า อุปทานทั้งห้า ก็ยึดอันนี้แหละ เวทนาเกิดขึ้น ก็ยึดอันนี้แหละ ทุกข์ก็เกิดขึ้นที่นี่ สมุทัยก็เกิดขึ้นที่นี่ รู้จักสัจธรรมทั้งสี่ ยกกายอันนี้แหละขึ้นพิจารณาเป็นฐาน เป็นที่สร้างปัญญา จึงจะรู้แจ้งเห็นจริง ยกกายยกใจนี้ขึ้น มีเท่านี้แหละ ถ้าส่งใจออกไปสู่ภายนอกแล้ว เป็นวิชาภายนอกไป เป็นแผนที่ปริยัติธรรม วางแผนที่แล้วน้อมเข้ามาสู่กาย น้อมเข้ามาสู่ใจ มีสองอย่างเท่านี้ อย่างอื่นไม่ใช่ทางของมรรคจิต ที่สร้างปัญญาให้เกิดขึ้น พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี้ ชี้ใส่กาย ชี้ใส่ใจนี้ นอกจากกายจากใจไปแล้ว ไม่ใช่ทางของอริยมรรค ภาราหเว ปัญจกขันธา ภาราหาโร จปุคโล วางขันธ์ห้าธาตุสี่แล้ว ก็รู้แจ้งเห็นจริง อนิจจังทั้งห้า ทุกขังทั้งห้า ถ้าเข้าไปยึดไว้เป็นทุกข์ทั้งสิ้น อนัตตาทั้งห้า ไปยึดเป็นตัวเป็นตน มันก็เป็นทุกข์ เวทนา เวลามันเจ็บปวดขึ้นมา ต้องกำหนดให้มันรู้ ทุกขสัจจะ มันก็เกิดขึ้น สมุทัยสัจจะ มันก็เกิดขึ้น อริยสัจธรรมทั้งสี่ มันก็เกิดขึ้นที่นี่แหละ ทุกข์เกิดขึ้นภายในกาย ทุกข์เกิดขึ้นภายในกาย ถ้ารู้เท่าทันตามความเป็นจริง มันก็ใช้ได้ มันเกิดขึ้นในขันธ์ห้าธาตุสี่นี่แหละ รูปขันธ์แยกออกเป็นดินน้ำลมไฟ กำหนดดูในกายนี้แหละ ถ้าออกนอกกาย มันกลายเป็นอดีตอนาคตไป อดีตนั้นมันมากมายมาแต่ดึกดำบรรพ์ มันไหลมาสู่ใจ ปฏิบัติให้รู้แจ้งด้วยตนเอง สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพ วินยูหิติ รู้แจ้งเห็นจริง รู้กายรู้ใจ พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เกสาโลมานักขาทันตาตะโจ ก็ชี้ลงสู่กายสู่ใจนี่แหละ ธรรมทั้งหลายไหลลงมาจากเหตุ เหตุมันเกิดมาจากนี่แหละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นเหตุแต่ละอย่างละอย่าง ศีลปฏิโมกข์หรือปฏิโมกขสังวรศีล ก็เอาอินทรีย์ทั้งห้านี่แหละ สำรวมอินทรีย์ห้านี้แล้ว ท่านเรียกว่าปฏิโมกขสังวร ตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นทางวินัยทั้งห้า ขันธ์ห้า เป็นเปรตเป็นผี ขันธ์ห้าเป็นไฟไหม้ ถ้าปฏิบัติออกไปจากกายจากใจของเรา ห่างจากทางของมรรคไปเสีย ต้องให้รู้แจ้งในกาย ต้องให้รู้แจ้งในใจ พิจารณาให้มาก ทำให้มาก อาศัยความเพียร รักษากายของตน ให้เป็นทางสุจริตธรรม รักษาใจของตน ให้เป็นทางสุจริตธรรม รักษาวาจาของตน ให้เป็นทางสุจริตธรรม กายบริสุทธิ์ วาจาบริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์ อธิกัลยาณัง ศีลก็บริสุทธิ์ เมื่อศีลบริสุทธิ์ สมาธิก็เกิด ภาวนาให้เกิดสมาธิขึ้น มัชเชกัลยาณัง ปริโยสานกัลยาณัง รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม พิจารณากาย พิจารณาใจนี้ เมื่อสังขารมันเกิด มันดับ เป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา มันเกิดอยู่อย่างนั้น มันดับอยู่อย่างนั้น รู้ที่เกิดของธรรม รู้ที่ดับของธรรม แล้วมันก็เข้าที่สงบเท่านั้น ปาราชิกสี่ก็ดี สังฆาทิเศษสิบสามก็ดี อนิยตะก็ดี นิสักคียะปาจิตตี ปาจิตตีก็ดี มันก็เกิดในทาง ตาหูจมูกลิ้นกายของเรานี้แหละ ต้องสำรวมระวังปฏิโมกข์ทั้งห้า กายก็บริสุทธิ์ วาจาก็บริสุทธิ์ ใจก็บริสุทธิ์ เป็นอธิกัลยาณัง ศีลบริสุทธิ์ สมาธิก็เกิดขึ้น ภาวนากับสมาธิก็อันเดียวกันนั่นแหละ ภาวนาพอจิตสงบลง มันก็เป็นสมาธิ ศีลทำให้สมาธิเกิด เป็นมัชเชกัลยาณัง พิจารณาเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง จนบรรลุมรรคผลนิพพาน มันก็เป็นปริโยสานะกัลยาณัง อย่าไปรู้เพียงแผนที่ รู้เพียงแผนที่มักเกิดการทะเลาะวิวาท ต้องน้อมเข้ามาปฏิบัติในกายวาจาใจของเรา ต้องศึกษาให้รู้จักภูมิประเทศ คือกายของเรานี้ รักษาศีลห้าประจำ คือขาสอง แขนสอง หัวหนึ่ง น้อมเข้ามาหาตัวเรานี้แหละ อันนี้แหละคือตัวของศีลแท้ เป็นโลกุตตรศีล หรืออริยกันตศีล ศีลประจำตน การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่ของสงวนสำหรับใครนะครับ หลวงปู่แหวนท่านได้สอนเสมอว่า อย่าไปดูคนอื่น ให้ดูที่ตัวของเราเอง กายนี้ใจนี้คือที่ตั้งของธรรมทั้งปวง ถ้ารู้เท่าทันกายใจของตน มีสติระลึกรู้ไว้เสมอ ความดีจะค่อยๆซึมเข้าในใจ ศีลสมาธิปัญญาจะค่อยๆกลั่นใจให้ใส และพาเราไปถึงความสงบที่แท้จริงได้ในที่สุดครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ